ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับ แมป Steal a Brainrot กันอีกแล้วค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ ไม่วันอังคารสิวันอังคารของทางฝั่งยุโรป แต่ว่าตอนนี้ของไทยก็คือวันพุธแล้วนะคะ ตอนเวลาประมาณตีห้าของบ้านเราเนี่ย Steal a Brainrot เขาจะมีอีเวนต์นะคะ เป็น Tuesday Taco ซึ่งมันจะเป็นอีเวนท์ที่แบบพิเศษมากๆ และมันจะยิ่งใหญ่อลังการมาก พร้อมกับวันนี้เนี่ยมีตัวหายากมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นตาโก้ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีจำนวนจำกัดด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่า แต่มันมีอีเวนต์อันนึงที่เรายังไม่เคยทำกันเลยค่ะทุกคน และเป็นอีเวนต์พิเศษมากๆนะคะ กับพิธีกรรมจักรยาน รอบนี้เนี่ยเราจะมารวมกันนะคะ ดูซิว่าจักรยานเนี่ยพอมารวมกันแล้วเป็นตัวเล็กมันจะน่ารักขนาดไหน ครั้งนี้เราก็เลยจะหาคนมาช่วยด้วยนะคะ นั่นก็คือเอ่อพี่รันนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีเด็กกลุ่มคนนึงมาศึกษางานด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่ค่อยมีตัวดีๆเท่าไหร่ เขาก็เลยแบบว่าอยากมาดูผู้ใหญ่เขาเล่นกันค่ะ
เนี่ยให้เบสไปถือเดี๋ยวให้เบสไปถือเลย
เดี๋ยว
และนี่ค่ะทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราจะเอามาทำเป็นพิธีกรรมของเรานะคะ เราจะมาดูกันซิว่าตัวนี้เนี่ยพอเอามาทำพิธีกรรมปุ๊บ มันจะออกมาน่ารักขนาดไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำได้แล้วนะ ตั้งแต่ที่เขามีอัปเดตมารอบล่าสุดนะคะ มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เราจะต้องทำการยืนเป็นแบบทางขนานแบบนี้ อ่ะ ยืน และทุกคนดูนะ มันไม่เห็นมาเลยอะ
อ๋อ
เราต้อง
นี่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 มันมีอีกมันมันอีกทีหนึ่งแจงดูนี่นะยืนอย่างนี้แล้วก็เดินแบบนี้นะ
อะไร อ่าฮะเดินอย่างนี้
อ่ะไปไปไปฝั่งโน้นไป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 อยู่บนพรมแดงนะ
อ่า อ่าฮะบนบันแดง
เดินเดินนิดนึงแล้วบอกนะ
อ่ะเดินละ
อ่ะเดินไป
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้วว้าวว้าวได้แล้วทุกคนทำโคตรนานอะ
นี่ไง
<laughs> ในที่สุดนะคะเราก็สามารถทำได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็นี่มาแล้วครับผมโอ้โหรอตั้งนานว้าวโอ้โหน่ารักมากอ่ะดูดิอุ้ยน่ารักเกินอุ้ยอยากได้มานานแล้วตัวเนี้ยสวยมากตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Lord Chicle Delas อ่านไม่ออกอ่ะตัวนี้เป็นระดับ Secret นะคะโดยการใช้พิธีกรรมซึ่งเราจะต้องใช้น้องจักรยานอันนี้ทั้งหมดสองตัวนะแล้วดูดิมันกราฟิกดีมากเลยอะสวยมากดูบ้านเมืองของเขาโอ้โหเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบอลังการเวอร์และตัวนี้นะคะก็สามารถทำเงินให้เราได้ถึงเจ็ดล้านต่อวินาทีเลยนะคะทุกคนจริงๆแล้วน่าเสียดายนะเพราะว่าตอนแรกอะแจนจะเอาตัวนี้ไปทำตอนที่มันมีอีเวนต์ตาโก้ซึ่งมันรอนานมากนะคะแจนก็เลยแบบอยากทำก่อนไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเรามีราคาซื้อเนี่ย หนึ่งจุดสอง บี เลยทีเดียวโอ้โหแต่ว่าเอามาเนี่ยก็คุ้มเหมือนกันนะมันน่ารักมากเลยอะจริงๆเก็บตัวเดิมๆไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอ อีเวนต์มาเนี่ยแจงคิดว่ามันน่าจะมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องไปแย่งกับคนอื่นเขาอีกไม่แน่ใจอาจจะได้ secret มาด้วยนะในรอบนี้น้องตัวดีนะคะเขาจะมีแบบว่าหน้ายิ้มอันนึงอีกอันนึงเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหน้าแมวนะคะพร้อมกับโบกมือด้วยแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นกุมหัวนะทุกคนก็คือมันจะไม่ได้ต่างกับตัวจักรยานปกตินะคะแต่มันจะต่างตรงที่ว่าตัวน้องเนี่ยมันจะดูเด็กกว่าแล้วก็ตัวเล็กนั่นเองนะคะว้าว
Two hours later.
มาสักทีในที่สุดนะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> ตีห้าแล้วให้ตายเหอะรอโคตรนานในที่สุดนะคะมันก็มาสักทีนะคะกับ Tuesday Event คือจะบอกว่าตอนนี้ที่ต่างประเทศเขาก็น่าจะเป็นเวลาเย็นเนาะประมาณห้าโมงอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าเอาจริงคือบ้านเราอะใครถ่ายคลิปเนี่ยคือโคตรมีความพยายามเลยนะรอถึงตีห้าบางคนเขาอาจจะแบบเพิ่งตื่นแต่แจงยังไม่นอนค่ะเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันแล้วแล้วก็เราจะทำให้เต็มที่ลุยเอาตัวดีๆออกมาดิก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการเอาทีมชีตออกมาให้เราด้วยนะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็ติดสถานะของตาโก้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะมีตัวอะไรออกมาให้เราได้ฮือฮากันบ้างหรือเปล่าแต่อย่างที่แน่ๆนะคะวันนี้ตัวนี้มาแน่นอนนะคะคือตาโกลิต้าปึ้งตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวใหม่นะคะซึ่งจำกัดเวลาอีเวนต์นะคะแล้วก็จะมีการจำกัดจำนวนด้วยอุ๊ยนั่นมาแล้วป่ะเราไปเอาก่อนเลยนะคะนี่ Lucky Block เป็นตาโก้นะคะมาแล้วค่ะหนึ่งไม่แน่ใจว่าไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยมันอยู่ในนี้หรือเปล่านะคะหรือว่ามันจะออกมาป่ะไปดูกันฮึบลองเล็งดีๆก่อนไม่มีอ่ะขายเลยตัวนี้ไม่เก็บนะคะไปมีแค่หนึ่งล้านคนเท่านั้นที่จะได้นะคะเอ้าหนึ่งล้านคนที่จะได้ฮะถามจริงหรือว่าหรือว่าเราจะต้องหยิบอันนี้หรือเปล่าโอ้ยสิบตัวสิบตัวเท่านั้นสิบตัวอะไรมาอีกนั่นน่ะ Lucky Block มาแต่ถ้ามันผ่านเดี๋ยวแจงค่อยหยิบนะคะทุกคน Lucky Block อะตอนนี้ยังทันอยู่ค่ะนั่นนะมันมาแล้วเห็นไหมเฮ้ยแล้ว Lucky Block ติด bubble ด้วยขึ้นไปแล้วค่ะล่าสุดแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบขอเวลาแป๊บเออมาตัวที่เก้ามันจะต้องลุ้นอีกไหมเนี่ยว่ามันจะออกหรือเปล่า
จริง
Lucky Block ได้แล้วค่ะแซมมี่เอามายิงมาลำแสงพิฆาตวู้มาแล้วอ้าว
ได้ไร
ได้กาปิตาโก้อ่าทำไมจะได้ตัวนี้อ่ะเจะไม่อยากได้กาปิตาโก้อ่ะ
เขาก็ได้กาปิตาโก
ฮะ โอ้ยคาปิตาโก้อีกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงมันใช้คาปิตาโก้แล้วก็ oh my god มันต้องแลกพี่รัน บอมบานินี่โทตินี่เรามีนะตัวเนี้ยแล้วตัวสุดท้ายคืออะไรอะทุกคนอีเวนต์นี้ต้องแลกนะคะเราใช้กาปิตาโก้ที่เราได้มาแล้วก็บอมบานินี่ตอตินี่นะคะพี่รันหาเลยบอมบานินี่ตอตินี่อยู่ไหนแล้วก็เควสซาดิล่าคอโคดิล่าไอตัวนี้คือตัวอะไรก่อนโอ้โหมีคนแลกไปเยอะมากแล้วนะคะหนึ่งล้านคนนี่คือแลกไปแบบ
ไหน
เยอะอยู่นะแต่แจงไม่มีตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายคือตัวอะไรอะ เควสซาดิล่าคอโคดิล่าโอเป็น เฮ้ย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 อ๋อมันอยู่ในนี่เลยแจงเห็นแล้วมันมีตัวจระเข้อยู่ใน lucky block พี่รันไปเลย
นี่นี่นี่พี่แจงอยู่นี่อยู่นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ชิว ไหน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  โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ ฮึบ มาตอตีนี่ไปไปไปนี่ใส่ลงไป โอ้แล้วก็กาปิตาโก้กาปิตาโก้โอเค เรามีตั้งสองตัวเนี่ยมาไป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 เดี๋ยวเจนจะเปิดอีกกล่องหนึ่งซาถูกขอละขอให้ไอ้จระเข้ตัวนั้นมันออกมาด้วยเถิดไอ้จระเข้ตัวนั้นน่ะทุกคนมันไม่เคยเห็นเลยเจนเพิ่งเคยเห็นรอบนี้เนี่ยแหละ
อ๋อมันอยู่ในทาโก้พี่แจงจระเข้อะ
ใช่มันอยู่ในทาโก้เหรอ โอเคพี่รันมีปะ
ใช่ กำลังไล่เปิดอยู่อ่ะเพราะเรามาอยู่เซิร์ฟเดียวกันไง
โอเค งั้นพี่รันย้ายไปอีกเซิร์ฟเลยไปหาเลยเผื่อเขาให้ทาโก้มาอีกเราจะได้แบบมีเยอะๆ
โลกมาก เอาแล้วปิดผิดหน้าเอ้า
ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะ เนี่ยขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวตอนนี้มีคนแลกไปแล้วเอิม ประมาณ ห้าพัน คนนะคะแค่ ห้าพัน คนจากหนึ่งล้านอะ และได้แค่ ห้าพัน คนต้องมาเปิดกล่องไอ้เนี่ยกล่องทาโก้อะ lucky block ทาโก้คือดูดิ อุ้ยขอจระเข้ขอจระเข้ขอจระเข้ โอ้ไม่ใช่อันนี้อยู่ที่ดวงเราแล้วอะถ้าดวงเราดีนะคะมันก็จะมาถ้าดวงเราไม่ดีมันก็คงจะไม่ได้หรอกปืนบืนปาตาปิมตาลาเลโลตาลาลาบืนบืนปาตาปิมตาลาเลโลตาลาลาบืนบืนปาตาปิมตาลาเลโลตาลาลา วิ lucky block มา เนี่ยแหละทุกคนเราจะได้ลุ้นกันแล้วล่ะแม่แจงก็พี่รันนั่นแหละที่จะต้องได้ เฮ้ยติดสถานะด้วยไปไปไปเปิดเลยละกันขอร้องละออกมาเถอะจระเข้ แค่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  ไม่นะ ไม่เอาชิหัวหัวได้ไหมไหนจระเข้อะมันขาดอีกแค่ตัวเดียวเองอะคนเขาจะแลกกันหมดแล้วเนี่ย อู้แลกกันเป็นหมื่นแล้วเนี่ยมันจะต้องได้สักอันหนึ่งแหละวะเราอยู่ตั้งสองเซิร์ฟเราจะไม่ได้ได้ยังไงเปิดเลย อึ๊บมา นี่ขายไป โอ้ยแมว ขอร้องล่ะจระเข้ออกหน่อยครับจระเข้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 ไอ้เข้ไอ้เข้ไม่นะไม่เอาแมวแล้วได้ไหมเข้ออกเข้โอ้ยเห็นหน้าเขียวๆแล้วอยากได้หน้าเขียวๆโอ้โหแมวมาบานเลยทีนี้แจงโอ้ยเหลือเวลาอีก <laughs> สามสิบสามนาทีกับตัวสุดท้ายเนี่ยคนแรกไปแสนหนึ่งแล้วอะ
พี่แจง
โอ้ฮะอะไร
เขาได้แล้วเขากำลังไป
ฮะ ว้ายใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่โอ้โหสุ่มออกมาพอดี
<laughs> เลิศเลิศวู้ มาแล้วไหน
คุณแล้วมีแล้วมี lucky block มาอีกอันนึงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แจงเอามาแล้วแจงเอามาแล้วอุ้ยติดฐานะด้วยพี่ร้านเปิดบ้านเร็วจะจะไปเอามาแลก ในที่สุดทุกคนเนี่ยแหละไอ้เค ไอ้เคนี่ มาเลยครับผมไอ้ตัวนี้หายากจัด มาได้แล้วอุ้ย ดีใจมากทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาสักทีนะคะไอ้ตัวนี้คือหายากมากเลยอะ ระดับไหนนี้ มันเป็นระดับอ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันหายากระดับมันคือระดับ secret ค่ะทุกคนแล้วเป็น secret แบบ โอ้โหราคาซื้อ เจ็ดร้อย เอ็ม
ราคา secret แบบเวอร์
ตอนนี้เหลือแปดแสนแล้วไม่สนครับเราเอาใส่เครื่องไปเลยเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องเป็นของเราเท่านั้นวู้ มันจำกัดเวลาด้วยมันเหลือแค่สามสิบนาทีเองอะ
ทันไหม
ทัน
เฮ้ย
สปอนครับ มาเลย
อันนี้คือมันกำลังเสกเหรอ
โอ้ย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 มาแล้ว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 โอ้ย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 
เฮ้ย รอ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 เดี๋ยวไปรอปลายทางไปรอปลายทาง
โอเคโอเค ไอตบีตอปี้ตาโก้นี่ไปเลย
สถานะบึ้มบ้ามด้วย
อุ้ยโคตรสวยอะทุกคนมันมาแล้วค่ะทุกคนในที่สุดนะคะเราก็ได้มันสักทีนะคะไอตัวนี้ตัวหายากเลยวู้
เดี๋ยวเสือนะเสือนะ
ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร แล้วทุกคนดูดิในที่สุดมันก็มาอยู่กับมือเรานะคะตัวนี้คือตาโกลิต้าบิซิเคลต้านะคะตัวนี้เป็นระดับ Secret ราคาซื้อของเขาอยู่ที่ สองจุดสอง บี นะคะโอ้โหราคาแรงอยู่นะเนี่ยเราอะแต่ทำเงินให้เราได้นะคะวินาทีนึงเนี่ย สิบหกจุดห้า เอ็ม หรือว่า สิบหกจุดห้า ล้านเลยนะทุกคนเปิดนี่เลยมาเพื่อเราได้จระเข้อีก lucky block มาอีกอันนึงแล้วนะคะ โอเคพี่รังเก็บไว้พี่รังเก็บไว้ โอ้ย
เก็บให้อยู่ไม่ต้องห่วง
ชีหัวหัว
แต่รู้สึกว่ารอบนี้สถานะเขาไม่ได้ให้แบบฉ่ำๆนะ
ใช่สถานะไม่ค่อยช้ำ
เฮ้ย คาเกะคาคุณคุณ
ว้าวพี่รังเอาไปเลย เฮ้ยติดสถานะด้วย เลิศ
สถานะฉ่ำๆ
อืมจริงๆแล้วชอบนะสถานะเนี่ยตอนนี้ทีมงานเขาบอกเหลือแปดแสนแล้วนะคะถึงแม้ว่าตรงนี้เราจะแบบเห็นว่าแปดแสนสองก็เหอะตอนนี้เหลือแปดแสนจริง แต่ไม่ต้องห่วงค่ะไอตัวนั้นมันอยู่กับเราแล้วเลิศ นี่ตัวหาโคตรยากมีจำนวนจำกัดมากๆนะคะทุกคน <gasps> คุ้มค่าที่ได้อยู่ตอนตีห้าจริงๆขอบคุณมากนะพี่รัน เคมาไหมเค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 ไม่ใช่ชี้หัวหัวไม่ได้เค ไม่แน่นะใกล้ๆมันอาจจะมาอีกก็ได้พี่รันถ้าอย่างนั้นเนี่ยแจงเอาไอ้ตัวพวกนี้ใส่เครื่องไว้ก่อนเลยดีกว่านะคะให้แซมมี่ไปเลยนี่ตามอีเวนต์อีก
อืม เหมือนมันใส่ไม่ได้อะ
ยี่สิบแปดนาทีใส่ได้ใส่ได้
อ๋อไม่แต่ไอ้ทาโก้ทั่วไปใส่ไม่ได้แล้วนะ
นี่ไงใส่ละ ใช่ทาโก้ทั่วไปใส่ไม่ได้ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเสียอีกแล้วพี่รันแล้วแจงก็กระเด็นอีกแล้วโอ้ติปีตปีตาโก้ขอกล่องได้ไหมแซมมี่
จัดไปจัดไป ทำไมเขาให้ไอ้ติปี้ตาโก้มาเยอะจังอะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย
อืมไม่มีหรอกน่าจะเป็นดวงเราอะนะว่าอีกแค่ยี่สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะแลกกันได้หรือเปล่าตอนเนี้ยอุ้ยเหลือเจ็ดแสนแล้วว่า
เออเนี่ยสถานะช่ำๆละ
เหลือยี่สิบสองนาทีอะขอร้องนะ lucky block กล่องเนี้ยขอละขอให้มันเป็นไอจระเข้ด้วยเถอะเราจะแลกได้อีกตัวหนึ่งเลยนะดูซิว่าเราจะได้ได้กี่ตัววันเนี้ยดวงดีเกินไหม Open ไม่มองไม่มองไม่มอง
อุ้ยตัวเก้าอี้มา
โอ้ยได้แมวอุ้ยฉันละเบื่อหน้าแกจริงๆโต๊ะหรอโต๊ะมามาเราจะเปิดตรงนี้นั่นแหละฮึบมาขอมองแบบชัดๆเลยเต็มๆจะได้กรีดถูกกรีดถูกก็บ้าแล้วไม่ได้พี่รันได้คนเดียวจะไม่ได้เลยอะโอเคค่ะมาเรามาเปิดดูกันนะคะฮึบเนี่ยจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วก็ได้นะแล้วเราก็ได้แมวออกไปเอ๊ะอุ้ยมาอีกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมอย่างที่คาดการณ์ไว้ไหม
อุ้ยรัวเลยรัวเลย
อย่างที่คาดการณ์ไปเลย
จริง
ต้องรีบเปิดแล้วตอนนี้ต้องรีบเปิดละแจงเปิดให้หมด
เดี๋ยวคนมันได้หมด โอเพนใช้เปิดละแมวขอเคหน่อยขอเคหน่อยเคมาเคมาเคไปโอ้ยได้แมวอีกแล้วมองผ่านสีแดงโอ้ยไม่ได้อีกแล้วเออมาดิเสกมาอีกแล้ว
ฉีดอีกแล้ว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 เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
โอ้ยไม่เอากาปิตาโก้เหลือแค่สองแสน
ไวอยู่นะเริ่มแบบเริ่มเริ่มเลทเริ่มมาแล้วเริ่มออกกันเรื่อยๆแล้ว
ใช่ จะอยากรู้มากเลยว่าแจงได้ตัวที่เท่าไหร่โอ้ยโชคดีมากเลยที่เราได้มาทุกคน
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วถ้าเราได้ก็คือเราเข้ารอบ
เหลือหมื่นห้าเหลือหมื่นห้า
ไม่ถ้าเราได้เราเข้ารอบ
ไม่ได้ได้แล้วถ้ามันข้ามไปแล้วอะไปช้าๆไม่ได้จบตอนน่าจะหมดแล้วนะคะทุกคนน่าจะไม่เหลือละ
ตัวที่สองเปิด <sighs> หมากับแมวเนี่ยตอนเนี้ยหมากับแมว
ยิงมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม
มา หมากับแมวพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่อ่ะเอาต่อไปเราต่อไปเอาต่อไป
เหลือหมื่นเดียวพี่รัน
ไม่เหลือพันแล้ว
หมื่นเดียวหมื่นเดียวเขาประกาศเมื่อกี้
เนี่ยเขาเห็นในเนี้ยคือพัน
ใช่หรอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่เนี่ยสามร้อยสามร้อยสิบห้า
อุ้ยไม่ทันแล้วเฮ้ยได้ทีวีโลกเฉยเลยเอ้า
เอ้างั้นก็ดีดิ
ตัวที่พี่รันอยากได้พอดีเลยนะ
เออ
เดี๋ยวไว้ไปผสมต่อนะคะ
เนี่ยแล้วมีจาราฟาเซเลเต้อีกสองตัวด้วยเนี่ย เอาไว้ใช้ด้วยเนี่ยทีราฟาเนี่ย ร้อยสิบร้อยสามสิบสี่ตัวตอนนี้เหลือเนี่ย
อืมจบไม่ได้ โอเค โซเอาค่ะ เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าตัวนี้นั้นโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตาโกลิต้าไบซิเคิลต้านะคะ ตัวนี้หมดแล้วนะคะทุกคน Limited Quantity รอบนี้แจงสามารถแลกได้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นตอนน้องออกมาด้วยเป็นอะไรที่แบบอลังการและเลิศมาก เราได้แล้วเหนื่อยมาก คุ้มค่ากับการรอคอยสุดๆนะคะ นี่ วู้ New Secret อยู่ในมือเรา อึ๊บ นี่เอามาถือไปเลย ต้องขอบคุณมากๆนะคะพี่รัน เพราะว่าถ้าสมมติไม่มีพี่รันเนี่ยแจงแย่แน่เลยนะคะ เพราะว่าคือตัวนี้มันแบบหายากมาก แล้วก็เอฟเฟกต์คือเวอร์วังไปไหนดูดิ
ก็คือเป็น limited
อืม มัน limited สุดๆนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก เป็นตัวตาโก้ที่เป็นระดับ Secret นะคะ แล้วแจงก็สามารถเปิดสมุดได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงสถานะอะไรมันมากมาย แต่ว่ามันก็โอเคและดีที่เรามีไว้ครอบครองนะคะ ใครที่ได้แล้วยินดีด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ มาดูช่องแจงแล้วกัน แล้วเผื่ออนาคตเนี่ยเราอาจจะได้ก็ได้นะ อ้าว เขาบอกว่าก่อนเขาจะไปนะ แซมมี่ออกมาอีกแล้วดู ติดนิ้วส่งท้ายสวยๆสักทีนึง แจงก็คงต้องโทษดวงตัวเองอะ
ครบทุกสถานะ
เอาจริงๆปะ เพราะว่า ดวงแจงมันมันไม่มาไง แล้วมันก็คือแบบหมดแล้วไง โชคดีนะที่พี่นันเปิดได้อะ โอเคค่ะทุกคนในครั้งนี้นะคะ จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับ Taco Tuesday ในครั้งนี้มันมากนะคะ แล้วเราก็ได้มาแล้วด้วย ครั้งหน้าเจอกันใหม่แน่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะ ใครกดไลค์กดแชร์ ใครกด subscribe แจ้งไว้นะคะ ครั้งหน้าขอให้ทุกคนโชคดีแบบนี้บ้างนะคะ ครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เอาจริงๆนะ หนึ่งชั่วโมงที่แบบเขาจัดเนี่ยไม่คิดว่าจะหมดด้วยซ้ำอะว่าแบบ อืม ล้านตัวให้ตายเหอะ